สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในเกมที่ต้องฆ่าคนอีกแล้วนะ <laughs> เกมที่แล้วก็คือต้องฆ่าลูกค้าเพื่อเอามาทำเป็นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์สำหรับเกมนี้นะครับมันก็คือเกม Happy Hill Homicide นั่นเองนะมันจะให้เรารับบทเป็นฆาตกรโรคจิตนะครับแล้วก็ไปไล่ฆ่าคนอย่างเมามันนะ โอเคกด space เพื่อเริ่มเกมนะครับผมเสียงเสียงดนตรีคือมันลุ้นมาก ใช้ลูกศรในการเดินนะครับโอเค อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราเจอเนี่ยก็คือบันไดนั่นเองนะ ทางซ้ายไปได้อีกไหมไม่ได้แล้วว่ะทางซ้ายตันแล้วมันจะให้เราเอาบันไดไปทำอะไรนะปีนหน้าต่างอ่านี่ไงปีนหน้าต่างแน่นอนนะครับแล้วก็ไปฆ่าคนในบ้านใช่ไหมถามว่าพี่รู้ได้ไงเหรอก็คือฆาตกรโรคจิตยังไงล่ะนี่ไงมันให้หยิบมีดแล้ว เอาว่ะเอาว่ะเสียงดนตรีคือแบบโคตรตื่นเต้นอะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงซาวดังๆตอนนี้คุณผู้ชมฟังนะครับ ดูดิเสียงซาวแบบทำดีมาก สวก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 โอ้โหมีให้กดย้ำๆมีให้กดย้ำๆอืมอืมตายไปซะไอ้แว่นไอ้แว่นตายไปซะ เข้าสู่ chapter สองครับคุณผู้ชม chapter เมื่อกี้คือจบเร็วมากครับเอาบันไดปีนเข้าบ้านไอ้แว่นแล้วก็กระซวกมันจนตายนะ <laughs> มันโหดเหี้ยมยังวะโอเคฉากนี้ยังไม่มีเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยขึ้นมาได้เลย อ่ามีผู้หญิงอาบน้ำอยู่อ่ะแต่ว่าเขาไม่เห็นเราเนี่ยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เอาแตงกวามาร์กหน้าอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปหาอุปกรณ์มาฆ่าเขาก่อน สำหรับฉากทางขวานี่เรายังไม่ได้เดินไป หยิบอะไรเอาวิทยุเหรอ take radio นะครับโอเคมีอย่างอื่นไหมไม่มีแล้ว คือจะเอาให้วิทยุไปฆ่าคนน่ะเหรอ มันฆ่าได้เหรอวะโอเคเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ หรือว่าจะเป็นการหย่อนสายไฟลงน้ำ คิว <laughs> จริงๆด้วยหย่อนสายไฟลงน้ำโอ้โหไม่เลย what คือผมกำลังสงสัยเว้ยว่าทำไมเราไม่เอาพวกสายไฟอ่ะหย่อนลงน้ำไปโดยตรงเลยทำไมต้องเอาเป็นวิทยุวะ <laughs> วิทยุมันฆ่าคนได้เหรอเนี่ยเพิ่งรู้โอเค มาฉากทางซ้ายครับสำหรับ chapter ที่สาม มีอะไรไหมเออมีมีกับดักหมีนะครับมี bear trap โอเคไม่มีอะไรแล้ว เอากับดักหมีไปทำอะไรนะ ทางขวามีอะไรทางขวามีอะไรเดี๋ยวผมขอลองไปทางขวาแป๊บนึงนะครับเผื่อมันจะ สวัสดีลุง ลุงเห็นผมไหม <laughs> ผมเดินติด คือแบบเดินติดหลังลุงนะ ลุงหันมาเอาไกลแทงตัวละครเรามันร้องอ้า เกมนี้มันจี้จังวะ โอเคเราเอา bear trap ไปวางนะครับคือเมื่อกี้ผมอยากลองตายดูไงว่าตัวละครเราเนี่ยมันตายแล้วมันจะเป็นยังไงนะคือก็คือว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย เราเอา bear trap ไปวางครับ อ่าแล้ว แล้วแล้วไงต่อ คือหลบหลังต้นไม้เหรอ โอเคหลบหลังต้นไม้นะครับน่าจะใช่นะรอลุงมาเหยียบลุงเห็นกับดักมีไหมนะ <laughs> มันวางอยู่ What the fuck โอเคเอากุญแจมาเอากุญแจมาแล้วไปไหน ไปที่รถเหรอ ไปรถหรือเปล่าอ่าใช่ด้วยโอ้โหขับรถเหยียบมันซาดิสจะจัดฉากนี้ ไม่นะลุง หนีไป <laughs> กับดักวางอยู่ตรงหน้าทำไมลุงไม่เห็น นี่คือบทลงโทษของลุงนะครับ โอ้โหโหดร้ายมาก ต่อไปนะครับ chapter โฟร์ นะครับ Rain of Fire เหรอ คือมันเกี่ยวอะไรกับพวกฟ้าฝนหรือเปล่าโอเคเรา อ้าพังกระจกได้ทางขวาทางขวาไม่มีให้เดินเลยครับพังกระจกได้นะครับคุณผู้ชม อ่าแล้วเข้ามาในบ้าน หรือว่าเมื่อกี้ผมกดตรงจังหวะวะมันเป็นจังหวะที่ฟ้าร้องพอดีอะถ้าเกิดผมกดไม่ตรงจังหวะคือคนในบ้านจะได้ยินเสียงหรือเปล่าคือมันก็เป็นพล็อตเหมือนกับพวกหนังหนังฆาตกรอุ้ย อ๋อว่าแล้วนะครับถ้าเกิดกดไม่ตามจังหวะของเสียงฟ้าร้องเนี่ยมันจะเฟลนะคุณผู้ชมโอเครอเสียงฟ้าร้องใหม่นะ โอเคเข้าไปได้แล้วครับ ต่อไปนะครับเราก็ต้อง ต้องเปิดประตูพร้อมกับเสียงฟ้าร้องใช่ปะเดี๋ยวผมรอเสียงฟ้าร้องแป๊บนึงนะ เข้ามาได้แล้ว เอ้า คือต้องเดินตามเสียงฟ้าร้องตลอดเลยเหรอ โอ้โหเฟลอีกแล้ว เราต้องค่อยๆไปนะคุณผู้ชมตอนนี้ผมกระดึบมาได้เรื่อยๆเลยนะ โอเค คือกูเป็นฆาตกรทำไมกูต้องกลัวหมาขนาดนี้ด้วยเนี่ย คุณผู้ชมอย่าเอะอะไปนะครับ อ่าเข้ามาได้แล้วสวยงาม ตรงนี้มีคนอาบน้ำอยู่นะครับเมื่อกี้คิดว่าจะต้องฆ่าหมาซะแล้ว คือ take key โอเคเอากุญแจมาทำอะไรเดี๋ยวรู้กันนะครับตรงฉากซ้ายเนี่ยมีให้ไปต่อแน่ๆแหละ เออมาเปิด เอาอะไรอะไม้ขีดเหรอ เราได้ไม้ขีดไฟมานะครับ คือเราต้องเอากุญแจไปทำอะไร ลงไปข้างล่างก่อนนะครับ รู้สึกว่าทางซ้ายของเจ้าหมาเนี่ยจะไปได้นะแต่ผมต้องรอจังหวะที่ ฟ้ามันร้องก่อน
Five minutes later.
อ่าเข้ามาได้แล้วโอ้โห กลัวจะเฟลมากเมื่อกี้พอใกล้ถึงประตูใจแบบตุ้มๆต่อมนะครับคือกูเป็นฆาตกรคือทำไมกูต้องกลัวขนาดนี้ <laughs> อ่าเทคนะครับได้แก๊สโซลีนมาว่ะคือมันจะให้เราเอาไปทำอะไร ดนตรีขึ้นแล้วจังหวะนี้แป๊บนะ เราต้องรอจังหวะฟ้าร้องด้วยเพื่อที่จะออกจากประตูไปไม่ให้หมามันรู้นะครับคุณผู้ชม ในที่สุด <laughs> แกก็ได้ตายสักทีอะ เอาไม่ใช่เหรอ <laughs> แม่กำลังบิ้วเลยเมื่อกี้อ๋อคือเราต้องเอาน้ำมันไปใส่ในเครื่องนี้ป่ะอ่าใช่จริงด้วย เรียบร้อยแล้วก็เอาไม้ขีดนะครับไปจุดไฟใส่มัน แบบหล่อเท่ว่ะจังหวะนี้ โอ้โหโยนไม้ขีดเรียบร้อย <laughs> ร้องได้แบบเจ็บปวดเหลือเกิน ต่อไป chapter ไฟนะครับคุณผู้ชมโอเคเรามาดูกันว่า chapter นี้ มีอะไรให้เราทำบ้างนะโอ๊ยโอ้โหลืมดูว่ามีเงาคนอยู่ อันนี้คือผมเดินมาทางซ้ายนะ มันมีอะไรไหมมีสีว่ะ อ่ามีสีดำนะครับ เราจะเอาไปทำอะไรกันนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะให้เราเอาสีดำมาทำอะไรนะครับคุณผู้ชม เราจะยังไม่เข้าประตูนะเพราะว่าถ้าเกิดเข้าประตูไปเนี่ยน่าจะโดนยิงตายนะครับ อ๋อให้มาทาหน้าต่างนี่เองโอเคเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บอ่าเก็บเลื่อยไฟฟ้ามา แล้วไงต่อแล้วไงต่อจังหวะดนตรีมันขึ้นแล้วซาวแบบหลอนๆแบบนี้มันขึ้นอีกแล้วแสดงว่าพร้อมที่จะฆ่าว่ะ อ้าวมาฟันขวดน้ำเหรอใช่ไหม แล้วก็อ๋อแล้วก็ซ่อนนะครับโอเคแล้วก็รอตะลุงคนเมื่อกี้เปิดประตูมาแน่นอนมันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆนี่ไง <laughs> มันคือพล็อตเรื่องของหนังฆาตกรโรคจิตหลายๆเรื่องนะครับ อืมตายไปซะ พอมีเสียงอะไรเนี่ยสงสัยนักเหรอขี้สงสัยนักเหรอ <laughs> โอ้ my god เมื่อกี้มันให้เราเล่นเป็นตำรวจนะครับเพื่อสืบหาหลักฐานว่าฆาตกรเนี่ยมันทิ้งหลักฐานอะไรไว้บ้างนะตอนนี้มันให้เรากลับมาเล่นเป็นฆาตกรแล้ว สำหรับทางขวาเนี่ยมันมีไฟส่องมาอยู่ซึ่งแน่นอนว่ามันให้เราแอบไฟแน่นอนนะ อ่าแล้วเราก็ไปครับผม สำหรับ อี พี นี้มันจะฆ่าใครวะ chapter นี้มันจะฆ่าใครเนี่ยหวังว่ามันคงไม่ฆ่าตำรวจที่มันให้เราเล่นเมื่อกี้นะ <laughs> เนื้อเรื่องมันน่าจะจบแบบว่าเจ้าหมอนี่คือแบบโดนจับหรือเปล่า ประตูล็อกอยู่นะครับ โอเคไปทางขวาไปทางขวาเพื่อหากุญแจครับคุณผู้ชมอ่ามีมีที่งัดประตูอยู่ แล้วเราก็มางัดประตูนะครับ เรียบร้อยเข้าไปข้างใน ทางซ้ายอุ๊ยมีตำรวจหลับอยู่ คือเราต้องมาฆ่ายามเหรอใช่ไหม
A few moments later.
เมื่อกี้ผมลืมไปเว้ยว่ามันห้ามโดนแสงสีเหลืองเนี่ย แสงสีเหลืองถ้าเกิดโดนคือมันจะถูกจับได้นะครับ เพราะงั้นนะครับเราต้องเข้าไปห้องยาม แล้วก็อ้าไปปิดไฟ โอ้โห เมื่อกี้เราก็เข้ามาแล้วแต่ว่าเราเดินไม่สุดไงอีบ้า โอเค ทางขวามีอะไร เอ้ย เครื่องยิงตะปูอ่ะ เอาว่ะ จังหวะดนตรีซาวแบบนี้มันขึ้นอีกแล้ว แสดงว่าถึงเวลาฆ่าแล้วสินะ <laughs> ตายซะไอ้ยามโง่ ให้มาทำงาน ดันมาหลับเลย <laughs> What the fuck มันจะฆ่าเดือดไปถึงไหนวะเนี่ย คือแบบยิงจนหน้าพุนหมดเลยอะ Thank you for playing โอ้โห จบแล้วนะครับ คือตำรวจเราก็ไม่รู้อะว่ามันให้เราเล่นทำไมอะ เกมเด้ง โอ้โห ตัดจอดำแล้วก็เด้งมาเลยครับ <laughs> Thank you for playing แล้วก็จอดำแล้วก็เด้งออกมาแบบนี้เลยนะ